ในที่สุดครับเพื่อนๆ การรอคอยเกมฟุตบอลลีกก็ใกล้จะหวนกลับมาเตะกันอีกครั้ง โดยเกมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เกมแรกเนี่ยจะเริ่มลงทำการแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง กันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้ครับแต่ก็เป็นอย่างที่หลายคนนั้นรู้กันดีครับว่าก่อนที่สัปดาห์ของเกมลีกนั้นจะเปิดขึ้นทางด้านของแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพอย่างอาร์เซนอลสองทีมแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจะต้องโคจรมาเจอกันในรายการ เอฟ เอ Community Shield หรือที่คนไทยครับรู้จักกันในชื่อของถ้วยการกุศลและในวันนี้ครับเพื่อนๆทีมอย่างลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดจะมีคิวลงเตะกับทางไอปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและการแข่งขันครับจะมีขึ้นในสนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นจึงทำให้ในวันนี้ทางลิเวอร์พูลทูเดย์จะพาเพื่อนๆทุกคนมาวิเคราะห์ถึงเกมคู่นี้กันว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยพวกเขามีความพร้อมก่อนเกมสถิติเกมที่ผ่านมาและภาพรวมภายในทีมเป็นยังไงกันบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันที่สถิติการพบกันห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนเลยครับโดยสถิติการพบกันระหว่างไอปืนใหญ่กับทางหงแดงจะเป็นการเจอกันในรายการพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลลีกครับเท่านั้นและจะนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ โดยจะเริ่มจากปี สองพันสิบแปด สอง เกมครับโดยเกมแรกอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านก่อนพวกเขาทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต่อด้วยอีกเกมครับลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในแอนฟิลด์และเอาชนะอาร์เซนอลไปอย่างขาดลอยห้าประตูต่อหนึ่งจากนั้นครับในปี สองพันสิบเก้า ควบถึงปี สองพันยี่สิบ พวกเขานั้นเจอกันสามเกมโดยในเกมลีกเลกแรกครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะอาร์เซนอลไปได้สามประตูต่อหนึ่งต่อด้วยการที่พวกเขาไปเจอกันในรายการคาราบาวครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเสมอกับทางอาร์เซนอลไปห้าประตูต่อห้าก่อนจะดวลจุดโทษและเป็นทางหงแดงที่แม่นกว่าทำให้ผ่านเข้ารอบไปในตอนนั้นส่วนในเกมนั้นล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นในรายการพรีเมียร์ลีกซึ่งอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองเลยครับซึ่งจากสถิติที่ออกมาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทางหงแดงเนี่ยจะมีภาษีที่เหนือกว่านิดๆเพราะชนะไปถึงสองเสมอในเวลาสองและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับเพื่อนๆจากนั้นครับเรามาดูผลงานโดยรวมของทางลิเวอร์พูลกันต่อเลยหลังจากสองเกมนัดอุ่นเครื่องที่ทางหงแดงบุกไปเก็บตัวที่ประเทศออสเตรียพวกเขามีคิวพบกับทางสตุตการ์ดและสามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ส่วนอีกหนึ่งเกมก็คือการบุกไปเยือนรังของเรดบูลซาบวกในครึ่งแรกพวกเขาโดนซันบวกบุกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะมายิงสองประตูรวดจากเจ้าหนูเรียนบรูสเตอร์ทำให้ในเกมนั้นครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองตัดภาพมาทางฝั่งของอาร์เซนอลพวกเขามีเกมอุ่นเครื่องแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการบุกไปเยือนทางด้านของมิลตันคีนดอนแล้วก็บุกไปถล่มเจ้าบ้านมาได้หนึ่งประตูต่อสี่และในด้านความพร้อมก่อนเกมของทางอาร์เซนอลในวันนี้ครับเพื่อนๆในเกมนี้ครับทางอาร์เซนอลจะไม่สามารถใช้งานนักเตะได้ร่วมๆถึงสี่คนซึ่งประกอบไปด้วยกาเบรียลมาติเนลลี่ซาโกดามุสตาฟีและปาโปมาลีแต่ก็ไม่น่าจะใช่ผลกระทบอะไรมากเพราะนักเตะที่มีอยู่ก็เพียงพอที่จะต่อกรกับทางหงแดงในเกมนี้ได้ครับและเป็นที่คาดกันว่าทางมิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ชาวสเปนน่าจะจัดทีมมาในระบบ สาม สี่ สาม นำโดยนายด่านชาวเยอรมันอย่างแบรนด์เรโน กองหลัง สาม คนประกอบไปด้วยวิลเลียมซาลิบา ดาวิดลุย แล้วก็คีแลนเทียนีแผงมิดฟิลด์สี่คนไล่จากขวาไปซ้ายมีเซดริกซัวเรส กรานิชากา ลูคัสตอเรล่า และก็แอสลีย์แมตลานายส่วน สาม แนวรุกมีลิสเนลสัน เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย และก็ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนั่นเองเลยครับ ส่วนความพร้อมของทางลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับ นักเตะที่จะไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนแล้วเนี่ยก็มีทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สัน เจลมาติป อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน เซดานชากิรี แล้วก็แฮร์รี่วิลสัน แต่จะได้ทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและเวอร์จิลฟานไดที่ศีรษะแตกในเกมที่พบกับเรดบูลซาบวกกลับมา และทางเยเกนคล็อปผู้จัดการทีมของทางหงแดงเนี่ยก็น่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์ แนวรับ สี่ คนของพวกเขาครับไล่จากแบ็คขวาเนโกวิลเลียมส์คู่เซนเตอร์ครับเป็นโจโกเมสกับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นแอนดี้โรเบอร์สันสามมิดฟิลด์แดนกลางประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจน ฟาบินโย และก็นาบีเกอิตาและข้างหน้า สาม คนเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟริมิโนและซาดิโอมาเน่ครับปิดท้ายด้วยภาพรวมในเกมนี้ครับ ผมมองว่า สอง เกมอุ่นเครื่องนัดที่ผ่านมาสำหรับลิเวอร์พูลและ หนึ่ง เกมอุ่นเครื่องสำหรับอาร์เซนอลมันแทบจะวัดอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเพียงแค่การเตรียมทีมและลองระบบเพื่อที่จะใช้ในฤดูกาลใหม่ แต่อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงฟอร์มและสถิติที่ผ่านๆมา ก็ต้องบอกกันตามตรงครับเพื่อนๆว่าทางหงแดงนั้นมีสถิติที่เหนือกว่านิดๆนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ผมมองว่าทางหงแดงน่าจะเอาชนะไอ้ปืนใหญ่ไปได้แบบเฉียดฉิวหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองเลยครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดที่ทาง LiverpoolToday ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้ หากชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจกับ LiverpoolToday ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ